นขี่อ่อนมากกระด้างเดียวกำลังขั้นเข็ง เดินนาก่อนอ่ะอะโอ้กับแมวกัดแมวกินไก่กินไก่แม่นขาไปบ้านิ หามกันเือตอกกัดหามกันหามกินไก่กิน,น,นไก่ไกินไก่บอกกันกินไก่กินไก่

んえっ